เอาละพี่ซีดพี่บูมตอนนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับรายการเบรกเกต
โอเคบิลลี่เบเกตตอนนี้แล้วกลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox map Generic Cooking Game นะ ซึ่งเราจะรับบทบาทเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นคนทำอาหารให้กับลูกค้าที่เข้ามาในร้านนะ แล้วก็มีชายคนหนึ่งที่ใส่ดาบโยรุเข้ามาในร้านด้วยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
เอ้ยแกสั่งครัวซองอ่ะ เราอาจจะต้องทำให้แกก่อนนะ ไม่งั้นการฟันครั้งเดียวอาจจะทำให้ร้านเราพังได้อะนะ โอเค แกต้องการครัวซอง วิธีทำครัวซองทำยังไงรู้ไหม
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้
กูรู้
ไม่รู้เลย
เรื่องเลย
กูรู้ไอ้น้องวิธีแรกก็คือเราต้องใช้เป็นทางด้านของแป้งก่อนเลยตรงนี้
เคยหยิบแป้งมาอ่ะหยิบแป้ง
หยิบแป้งโดไปไปไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้เนย ใช้เนย ในการทำคือมันจะไม่บอกอะไรกูเลย <laughs> ว่าให้ทำยังไงอ่ะ
มันมี tutorial แต่เราไม่ได้ไปเรา
อ๋อคือเราข้างมั่วเลยอ่ะนี่ไง
ไป
เฮ้ยนี่นี่ห้องห้องห้องอยู่นี่ห้องอยู่นี่ห้องวัตถุดิบอยู่นี่
สเต็กเฮีย ตอนนี้ลูกค้ารอแล้วอ่ะนะ
ลองใช้อะไรอีก
ใช้ทำครัวซองเราต้องใช้นมต้องใช้ไข่
โอเคกูเอาไข่ไป
คือกูพูดกูพูดไปเรื่อยนะมึงอาจจะไม่เป็นครัวซองนะ
เอานม เฮ้ยไปเก็ตอบเลย
ผมอบเลยอบสดสด
จะเอาโด อบเลย
อบสดเลย
อืมเสิร์ฟเลย
นี่นี่นี่กูได้โดกับนี่ละ
เฮีย ถ้าถ้าเราฝาหม้อไปให้แกก่อนนะอะ
หม้อละ
ไปเอาไปนึ่งไป
เฮ้ยนี่ไงผมทำได้แล้วผมทำเป็นครัวซองได้แล้ว
เฮ้ยใช่อะทำไง
ทำไงอ่ะ
เนี่ยผมผมผมกดคลิกซ้ายค้างดูแล้วผมกด Q หรือ E หรืออะไรสักอย่างมันมันเปลี่ยนได้เปลี่ยนรูปร่างได้
Q หรือ I หรือ E โอ้
อ๋อนี่ไงกูเจอละ
กด E เปลี่ยน
นี่ไง
ชนะละ
รูปร่าง
ฮอทดอก bun
ไอ้เรียบร้อยไส้กรอกได้แล้วใครทำฮอทดอกบันนะเมื่อกี้
พี่เองทำฮอทดอก bun
นี่พี่มาใส่เอามาใส่ไส้กรอกพี่
เอ้ยกูได้ได้แล้วกูสองสุกแล้ว
นี่ไปบุ่มใส่ไส้กรอกใส่ไส้กรอก
เฮ้ย ใส่ใส่ใส่ลงไป
เอ้ย แต่กูไปทอดอ่ะมันสุกเหมือนกันแหละ
ใส่ลงไปเป็นเกณฑ์ใช่อะมันใส่เฮีย
เสิร์ฟ เนี่ยมึงดูดิ สุกแล้วเห็นไหม
มึงไปเสิร์ฟเนี่ยมึงมึงเสิร์ฟคนนี้ก่อนนักดาบอันดับหนึ่งของโลก
ไม่มีจานอ่ะ เอาไปกินก่อนแล้วกันนะ
ไหนอาจารย์
ไหนอาจารย์ อยู่อยู่ห้องแช่เย็นเลย
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงเพจเฮีย
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ต้องล้างจานด้วย
อืมผมอาจารย์ไปแล้ว
ครัวกระจอกเฮ้ย
ผมให้จานเปล่าแล้วเขากินจานเปล่า
เฮ้ยให้จานเปล่ากินจานเปล่างี้ก็ง่ายเลยดิเบเกต
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครัวซองโอเค ไปเสิร์ฟแป๊บ
อืม กูไปเสิร์ฟจานเปล่าเลย
ให้พี่ เอาไปให้นักดาบอันดับหนึ่งของพี่
โอ้ยโอ้ย
เออเมื่อกี้แล้วฟุบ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 โอ้ยห้าดาว
โอ้ยแถมพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่เออของตัวจริงแกเป็นตัวจริง
โอ้ย ห้าดาวมาได้ห้าดาวได้หกบาท
ไอ้ไอ้ปุ๊บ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 กินจานเปล่าไอ้เหี้ยศูนย์ดาวเลย
โอ้ยอืมกินกัวซองเลย
นี่ครัวซอง
เฮ้ยมันแยกสกอร์กันเหรอไม่ใช่ว่าเราร่วมมือกันเหรอ
โอ้ยแยกกันทำงานเอาล่ะเอาแล้ว
เฮ้ยใครเป็นพนักงานดีเด่นของซีซัส
อืม
กูไปไล่ลูกค้าก่อนพวกมึงก็จะไม่ได้ดาวไอ้เหี้ยกูเสิร์ฟจานเปล่ารัวๆเลยตอนนี้
เชี่ย
กูไล่ลูกค้า
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นบอกอะไรเลยวะ
เฮ้ยร้านอาหารศูนย์ดาวในตำนาน ก็น่ากลัวเลยล่ะศูนย์ดาว
ชีสเบอร์เกอร์ที่ทำยังไงวะ
ชีสเบอร์เกอร์ทำแบบนี้นี่ตามกูมา
ไหน <laughs> เราจะบอกว่าโม่
เฮ้ยเฮ้ยกูเสิร์ฟไม่หยุดเลยอ่ะค่อนข้างคะแนนดีอืมสเต็กมาอะไรกันกันเหรอ
เฮ้ยยายกำลังทอดอยู่
เบเกตมันเสร็จไปแล้วตอนนี้
แล้วเราจะทำยังไงไปเกตทำชีสเบอร์เกอร์ได้ยังไง
ชีสเบอร์เกอร์พี่พี่ต้องกดขวาบน recipe แล้วกดอ่าน
อ๋อเออว่ะเอ้ย
เฮ้ยไอ้ดาบโยลูกแกกลับมาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยแกมาสั่งอะไรอ่ะ
แกมาสั่งอะไรสักอย่าง
เขา
กูทำชีสเบอร์เกอร์เองนะทุกคนแยกกันทำงาน
กูจะเสิร์ฟมะนาว
เชี่ย แล้ว
ลูกค้ามะนาวที่สั่งได้แล้ว
โอ้ยกูไม่มีแรงเล่น
ไอ้เหี้ยกูเสิร์ฟให้ดาบโยรุเลยเอ้ยมันกินมะนาว
ไม่อร่อยเห็น
ไปแล้วไอ้เหี้ยพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย
เออมีดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอก
เชี่ยแล้วจะไปบอกทำไมวะ ไม่ใช่บริษัทเดียวกันเลย
อืมขโมยเลย
เฮ้ยกูสับมีดเอ้ยเอาเอา ไอ้โบ เดี๋ยวกูทำเนื้อก่อนบูมบูมกูขอร้องกูขอทำชีสเบอร์เกอร์นะ
เสิร์ฟ
ไอ้โบ กูขอทำชีสเบอร์เกอร์
มึงทำเหี้ยอะไรลูกค้าไม่มีสักคนเลย
ไอ้เหี้ยปิดแล้วเออทำแต่เช้าเย็นๆเลยกูได้แค่ขนมปัง ได้แค่เบอร์ขนมปังไอ้เหี้ยเราได้แต่ช้อนบนด้วยบัวช้อนล่างกูไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยร้านเปิดแปดโมงตีสองได้ขนมปัง ถ้าเราเอามะนาวไปทอดจะเกิดอะไรขึ้นวะ
พี่พี่ลองเอามะนาวไปที่ไฟ
เมนูใหม่ของกูกูยังไม่ทำให้ลูกค้าตามสั่งนะมันคือโอมากาเสะอะที่แบบว่ากูจะทำให้เองไอ้เหี้ยเกลือทอดน้ำตาลทอด
ทอดเลย เอ้า
มันต้องทอดมันต้องทอดในนี้พี่มันเป็นน้ำมัน
อ๋อ เฮ้ยเย้ยสเต็กมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
สเต็กวางเลย
ไอ้เกลือสุกเฮ้ย
เฮ้ยดูดิผลไม้
เกลือ ไอ้ผลไม้สุก กูจัดจานก่อนไอ้เหี้ย
โคตรยากอ่อนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้พวกมึงดูดิอาหารกูข้างหน้ากินน่ะกูไปรอก่อนเลยรอเสิร์ฟเลยลูกค้าจะเข้าแล้วนะ
ไอ้กูกูเอาเครื่องบดเนื้อเข้าไปไม่ได้อะไปเกทำได้ไหม
ลูกค้าลูกค้าเข้าแล้วนะพวกมึง
คือกูทำทั้งคืนแล้วอะสเต็กอะ สเต็กโลกัน
สเต็กโลกันเนอะแค่ชื่อเขาน่ากินแล้วสเต็กโลกัน
ต้องยัดลงไปข้างล่างเลยนะ
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันน่ะ
ทำสเต็กมันอะไร
ทำ
พวกมึง
กัน
สเต็กมันอะไรกัน
เลิกทำสเต็กมันอะไรกันได้แล้วไอ้เหี้ย
มัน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 อาจจะไม่ใช่เนื้อสเต็กมันอาจจะต้องเป็นหมูสับเพราะพี่ต้องเอาหมูสับมาเปล่าที่ไม่ใช่สเต็กอะ
ไอ้สเต็กหมูเออ
มึงไม่ดูเมนูลูกค้าที่ต้องการเลยเขาต้องการไก่ทอดกับเนยไอ้สัส
มันไม่ลงไปอ่ะ
นี่มันเปปเปอโรนี่ไอ้เหี้ย
มันต้องสเต็กพี่มันต้องเป็นเนื้อสเต็ก
มันไม่ใช่เนื้อ
นี่นี่นี่
ไอ้นี่นี่สเต็กได้ละ
นี่ นี่สเต็กใส่เข้าไปมันบอกว่าสเต็กเฮีย
อืมสเต็กสเต็กใส่ลงไป อ่ะใส่ลงไปแล้วลูดลงมา
อย่าเอาอย่าเอาน้ำไม่นี่มานี่มันน้ำน้ำซุป
โอ้ย เอ้ยน้ำซุปมาเสิร์ฟเลย
น้ำหกเลย
อันนี้มันซอสมะเขือเทศผม
จะเสิร์ฟแล้วมีอะไรอ่ะ
แต่พี่บูมซอสมะเขือเทศผมมีไหนผมจะเอาไปใส่พิซซ่า ขอร้อง
เบเกตมันไม่มีใครออเดอร์พิซซ่าไอ้สัตว์
เออทำอะไรอย่างง่ายๆเดี๋ยวครัวซองไหมเสิร์ฟแม่งครัวซองทุกคนเลยอ่ะ
เออหรือเรา
เออง่ายๆอ่ะจบๆ
เรา เราลองเสิร์ชน้ำทอดไหม น้ำทอดอ่ะ
เฮ้ยเออเขาท่า
พวกมึงเขาเข้าร้านมาแปดโมงตอนนี้เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินเลย
เสิร์ฟหม้อแช่แข็งไหมเอาหม้อเฉยๆอ่ะ
เอ้ย มีด
เสิร์ฟไม่เลย
เอ้ยน้ำมันน้ำมันทอด
ตักไม่ขึ้นอ่ะ
ถ้าเราเอาน้ำมันไปทอดในน้ำมัน
เย้ย
เฮ้ยกูเพิ่งเข้าใจทฤษฎีว่าลบกับลบเป็นบวกก็ครั้งนี้แหละ น้ำมันทอดในน้ำมัน
Five minutes later.
ได้ฮอทดอกแล้วฮอทดอกมันสวยมาก
เฮ้ย เบเกตมันจะทำให้คะแนนเราขึ้น
อืมให้เลยกินเลย
เฮ้ย เป็นไง
โอ้ยอร่อยมากห้าดาว
ใช่เออกูเข้าใจทุกอย่างละตอนนี้กูเล่นเป็นละ
โอ้ยผม
เหี้ย
ผมจะเอาสเต็กไปเสิร์ฟ
อย่าของกู แล้วทำไมโคซองมันติดอยู่ก้นจานวะกูไม่เข้าใจกูกด flip แล้วมันก็ไม่เห็น flip ไปเลยอ่ะหมายความว่าไงวะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่เข้าไปหยุดเลยร้านกูอะ เนี่ยครัวซองโบราณของมึงอะ
กูเลยกดซองแล้ว อืมโอเค พร้อมเสิร์ฟ
พี่มันไม่มีใครกินครัวซองตอนมืดไอ้สัตว์
ไหนกู
มันเป็นอาหารเช้าไอ้โง่
เออ เอองั้นเสิร์ฟเลยแล้วกัน
ใช่เออ
กิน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 โอ้ยห้าดาว
ขี้โม
ห้าดาวเลยคุกทามห้าดาว
โอ้บอกแค่ขี้โม
เหี้ยร้านครัวซองว่ะ
ผมไปทำผมจะทำเฟรนช์ฟราย
ไอ้เหี้ยข้างในหม้อดีไฟกูจะสำลักน้ำเป็นสัตว์ทอดเหี้ยอะไรแย่วะ
บุมเอาแชมเปญไปเสิร์ฟดิ
<laughs>
ในแชมเปญไปเสิร์ฟมาดิ
เนี่ยอ่ะวายอายุสองร้อยปี
นี่มันน้ำมันมะกอก
เฮ้ยแป้งโดหมดแล้วไม่ได้เสิร์ฟแล้วกูเออมันกินแล้วอืมเอาไปเลยห้าดาวคนเนี้ย
มึงจะห้าดาวเกินไปแล้วมึงขี้โม้ไอ้สัตว์
เอ้ยใครเอาจานไปทอดวะจานกูเฮีย
ไอ้พี่สองคนนั้นดิ
อืมเสิร์ฟเลย cook time ห้าดาวที่เหลือศูนย์
กูว่าแล้วอะไรห้าดาวไอ้เหี้ยมึงนับอยู่ตรงนี้นี่เอง เราจะเอาน้ำทอดนี่
เฮ้ยวะ
โอ้ยนี่เทเล
เอาระวังระเบิดนะบูม
ย
เป็นหลังร้าน
กูจะสามารถหนีออกที่นี่ได้ยังไงอ่ะ แบบกูไม่ทำแล้วอ่ะ ไอ้โหวตเลยไปเกตกดเย็ดดิ
อืม yes เลย
อย่า yes เลย ไม่โดน
ห้ามไม่โดนได้ยังไงอ่ะ
แล้วทำไม แล้วไม่ทำไมไม่โดนอ่ะเป็นเพราะ private เนี่ย
ผู้จัดกูกูผู้จัดการ
อืมดับไฟ
โหวต
อ้าวโดนเตะ เอาโดนเตะตลอดไปเลยโดนแบน
<laughs>
โดนแบน What ไอ้กูเล่นกับมึงไม่ได้แล้วน้องทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยกูโดนแบน เว้ย
ไอ้เหี้ยมึงทำอาหารไม่อร่อยไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ไอ้กูทำแต่ความสองมาผิดเออ
ร้านนี้ไม่ต้องการมึงไอ้เหี้ย โอเคเบรกเกตไม่มีพิซีดก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ Roblox map ต่อมาแล้วเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะผมก็ลองแนะนำเข้ามาดูกันนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าแต่ว่าไม่อยากจะทำในชีวิตจริงก็สามารถมาเล่นก็ได้นะผมว่ามันเป็นแบบที่ค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่กี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
เอาพี่พีไม่บายบาย
เขาไม่มีพี่ซี
ไม่มีพี่สีเลย
<laughs>